สวัสดีครับพบพ้อกันคือเก่าครับกับช่องคนเดินดงเลาะป่าเนาะ มื้อนี้จะมาแบ่งนกต่อครับผมนกต่อ3ตัวเนาะ จะมีเอาง่ายคือนกเขาพะเนียดแล้วเนาะ2ตัวครับอีกตัวหนึ่งนั่นเป็นนกฝึกครับผมเนาะ วันนี้ก็ รับชมกันเลยครับผม แบ่งนกแบ่งนก เห็ดบ่ อ่างครับ อ่างสองคำ แน่ตัวได้สันเฮ็ดอยู่พี่
นกไม้
นกใหม่บ่จ้ะ อ้าวฟังตัวนี้ก่อนครับ
อยู่ตันเนี่ยทำ
ตัวใด
ตัวอยู่ใต้น่ะ
ตัวกรงดำนี่ริวตันครับผม
เออ
กรงดำนี่ริวตันครับ
อยู่ตัน
ใครสนใจริวตันเนาะตัวนั้นเดี๋ยวคู่อ่างเนาะตัวนั้นเนาะ
ผู้อ่างตัวเทิง
แบ่งเบิดสองบ่
แบ่งเบิด
แบ่งเบิดสองครับผม ริวตันกับคู่อ่างสองคำครับผม ฟังครับ ฟังเสียงเนาะ นี่ครับริวตันกรงสีดำๆครับกรงเนื้อนั่นเป็นนก อ่างหนาสองคำครับผม เจ้าของเพิ่นอยากแบ่งเนาะ เนี่ย
นกไม้
นกไม้ก็เฮ็ดดีแท้ตัวนี้
นกไม้ได้3-4 เดือน
3-4 เดือนเฮ็ดแล้วครับนกตัวนี้เนาะเดี๋ยวจังเบิ่งตัวให้ฟังเสียงคู่ก่อน โอ้เฮ็ดดีเลยหมอนะ ครับไปสนใจเนาะ เหมือนว่าเปิดแบ่งนกเขาครับ หนาวหนาวครับวันนี้ ทางอุบลหนาวหนาว ฟัง ลีลาเจ้าเขาครับจังเบิ่งตัวเนาะ เอาเบิ่งนกไม้เพิ่นครับ3 เดือน นกไม้เด่น
4 เดือนมัน
เอาครับ มาลงเบิ่งมาเบิ่งตัวกันนะบัด เบิ่งใส่เบิ่งแค่พุ่นบ่ เบิ่งแค่หรือเบิ่งฟางก็ได้นี่
เบิ่งฟางกันเลย
เออลงมานี่ มาเบิ่งลายให้ FC เฮาเบิ่งกัน
อันนั้นบอกว่านั่นก็สิเอาขายเด้
หม้องใดหม้องใหญ่พุ่นบ่ เออเอามาอีกติคันตัวใดสิแบ่งเอามา3ตัวก็ได้
หอยอิหยัง
เอาบังนี้เอาบังนี้ออกก่อนติ
เอาเลี้ยวตัน
บักเลียวนี่ออกซะก่อน นกไม้นี่เฮ็ดดีเว้ย
นกไม้ตัวนี้มันคือเฮ็ดเป็นจังวะ
เนาะ
หัว
4 เดือนมาติ
ก็4-5 เดือนนี่นะ
4-5 เดือนเนาะ ก็เฮ็ดดี
แต่ว่าได้มองมันเป็นต่อ
เออ นี่ครับนกไม้เพิ่น ได้4 เดือน คู่กับนกต่อ ครับ แต่ฟังอีก ตัวหนึ่งเนาะเพิ่นจะเปิดแบ่งคือกัน
ตัวนี้เก็บบ่เนาะเอาเบิ่งเก่าบ่อยู่แล้ว หัว
จะกุกตัวนี้
ลูกเดียว
กุกเดียวครับ ฟังเบิ่ง
หือ
เห็นบ่
หัว ผู้แบบเร็วๆนี่นะ จังหวะเถอะ
ถึงอยู่ มาส่งเหียกเว้ยหมอนี่ เอายาวเบิ่ง โอ้คู่จอนดีเนาะ
เร็วผู้จอดนะ นกใหม่จนเนาะ
ว่า เอาดีไว้นกใหม่เถอะ เขาพะเนียดเบิดคือโตแล้วบ่
เออเอาเนี่ยเบิดแล้ว
สามตัวเขาพะเนียดเบิดแล้วเนาะ
ตัวคู่เร็วๆได้หลายตัวเลยเด้
อืม
ตัวแข็งแล้วนะ
อืม เอาครับ ใครสนใจนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะถิ่มเบอร์โทรให้คุยกับอ้ายเพิ่นเนาะ ฟังซะก่อน เอาลง
น้องริวตัน
นะครับ เริ่มริวตันก่อนเนาะ เบิ่งลายเบิ่งหยังมัน บ่มีฟิวเลยเนาะตันเนาะ
ตันติ๊ก
ตันเลยเนาะ ริวตัน ยังไม่อยู่บ่นกตัวนี้
นกไม่นกฮัดนกแอบ
นกฮัดครับผมนกแอบเนาะ อายุมันเท่าใดล่ะนี่อายุกงมัน
3 ปี
3 ปีเนาะ นะครับ นกยังเป็นนกแอบนกฝึกครับผม ริวตันนกฝึกเนาะใครสนใจ จังสอบถามราคาเบิ่งเนาะ สอบถามราคาอ้ายเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นสิแบ่งจักบาทเนาะเปิดแบ่งเบิดซุโต3ตัวนี่ ลองริวตันก่อน นกยัง เป็นนกใหม่อยู่ครับแต่ว่าไม่3 ปีครับผม อ่ะพอละ เอาตัวนั้นมาบ้านเฮา
ย่านดงย่านนกย่านหยัง
นกต่อครับตัวนี้เนาะ นกต่อครับคู่จอนๆมังหันนี่ละ โอ้ตัวนี้ลายดีเว้ย แต่นับปีกดีครับตัวนี้ แต่นับปีกดีแต่ว่าตื่นผมเนาะ บ่แม่นเจ้าของมัน นี่ครับ ตัวคู่จอนๆมังหันนี่ละ
คอแข็งแล้วได้หลายตัวเลยตัวนี้
ได้หลายตัวแล้วครับเพิ่นว่า อายุประมาณ 3-4 ปีเนาะนกเนาะพอดีต่อ
4 ปีกว่า
4 ปีกว่าครับพอดีต่อครับผม นกตัวนี้ เบิ่งว่าหันคู่ดีอยู่ คู่จอนๆเนาะ คู่หองๆคู่เร็วๆมี
คู่เร็ว คู่รัดนก ลูกว่าได้เขาคู่รัดนกนะ
ว่าง่ายเป็นนกคู่ปราบเนาะ คู่รัดเก่งเขาต้นฟางมันสิคู่ก่อนเนาะเป็น เขาล่มก็มีแน่เนาะ
เขาหลง
พอได้ฟังครับผมบางๆ นะครับ เอาตัวนั้นมาบัด เอาครับหมอนี่อ้างหนาสองคำ เป็นนกปากโค้งครับเจ้าของเพิ่นว่ามันกินย่านมันกินข้าวยากก็เลยตั
ตัดออก
ดออก
จะจำมันรู้อยู่หรอก
เป็นนกปากโค้งครับผม
นั่นคือแค่เนี่ย
นกดินจักปีแล้วนกเนี่ย
3 ปี
3 ปีเป็น
เขาเนี่ยได้แล้ว
เขาเนี่ยเป็นนก
ฝึก
ฝึกเนาะ
นกฝึก
ฝึกแข็งๆนี่ละเอา นี่ครับ ใครสนใจเนาะตัวนี้เป็นอ่างสองคำครับผมอ่างหนา คู่ดีอยู่หันก็เห็นหุ่นยินเสียงไม่ดอกเสียงก็ตามคลิปเด้อครับเด้อ แล้วรายละเอียดยังสอบถามอ้ายเพิ่นเนาะ นกมันอยาก บ่แม่นเจ้าของมันก็ดิ้นแหน่ธรรมดาเนาะ เบิ่งลายเอา เอาครับมีเปิดแบ่งอยู่3ตัวเนาะ เอาบอกกัน นกไม้4 เดือนครับคู่วังหันนี่โอ้คือคู่ดีแท้ นกตัวใหญ่ขนาดเลยครับ ถ้าอายเพิ่นแบ่งเนาะ
นกมันโตใหญ่เลยนกมัน
นี่ครับ4 เดือนแต่ว่าคู่ดีครับนกตัวนี้ ใจ4 เดือนเฮ็ดซ้ำนี่ถือว่า โอเคครับ ใครสนใจนกไม้ก็ ลองสอบถามเบิ่งเนาะ อ่ะ ส่ำนี้ละเฮา จังอันนั้นใหม่ ไปครับ เดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไว้ให้เนาะ สอบถามบ่ายเพิ่นเข้ามาเด้อ สวัสดีครับ